อยากขายดีจงขายประโยชน์ของสินค้า ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นนักขายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมือสมัครเล่นนะก็มักจะตกม้าตายเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องนี้ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงว่าเราควรจะขายแบบไหนที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อ จริง ๆ แล้วคำนี้มาจากคำว่า don't sell the steak sell the sizzle ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่าอย่าขายสเต็กให้ขายเสียงซูซ่าซูซ่าของมัน แต่ทีนี้พอเป็นวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยผมพูดไปคุณอาจจะไม่ get ยังไงว่าอย่าขายสเต็กให้ขายเสียงซูซ่าซูซ่าเวลาทอดสเต็กใช่ไหมมันจะมีเสียงมันจะมีกลิ่นโชยมา ผมก็เลยแปลงให้เป็นวัฒนธรรมไทยๆนี่แหละครับก็คืออย่าขายไก่ย่าง แต่ให้ขายกลิ่นหอมๆของมันที่โชยออกมา หรืออย่าขายกาแฟให้ขายกลิ่นกาแฟ หรืออย่าขายโรเล็กซ์แต่ให้ขายความภาคภูมิใจ จะบอกพวกเราว่าสินค้าทุกประเภทเนี่ยในโลกนี้เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 อย่างด้วยกัน ก็คือจะมีสิ่งที่เรียกว่าคุณลักษณะกับคุณประโยชน์ เช่นอะไรครับ สินค้าที่จับต้องได้นะอย่างมีดอย่างเงี้ยก็เป็นคุณลักษณะใช่ไหมมันทำมาจากเหล็ก แต่คุณประโยชน์คืออะไรครับ ใช้หั่นสิ่งของ หรือว่ารถคุณลักษณะคือว่ามีล้อมีเครื่องยนต์มีนั่นโน่นนี่ คุณประโยชน์คืออะไร ก็คือการที่เราสามารถพาคนในครอบครัวเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ หรือว่านั่งสบายเบาะนิ่ม หรือถ้าเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้อย่างประกันชีวิตคุณลักษณะของประกันชีวิตคือเรื่องของการคุ้มครองการเสียชีวิตคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล การเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าการเจ็บป่วยจากอุบัติเหตุ แต่คุณประโยชน์ล่ะมีอะไรบ้าง คุณประโยชน์ก็อย่างเช่น เป็นกองทุนมรดกให้กับคนข้างหลัง ถ้าผู้เอาประกันเสียชีวิต เป็นกองทุนการศึกษาที่ทำให้ความฝันของคุณพ่อคุณแม่เป็นจริง ถ้าเกิดว่าลูกโตขึ้นแล้วเขาจะได้เรียนอย่างที่เราวาดฝันไว้ หรืออาจจะเป็นกองทุนเงินสดตอบแทนค่าน้ำนม เพราะว่าลูกทุกคนใช่ไหมกว่าจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยพ่อแม่เลี้ยงดู แต่ก็ไม่จำเป็นใช่ไหมว่าพ่อแม่เนี่ยมีอายุมากกว่าเราท่านต้องจากเราไปก่อนเสมอ กรณีเราเกิดจากท่านไปก่อนล่ะจะทำยังไงแล้วท่านยังเฒ่าชแรแก่ชราใครจะเลี้ยงดูท่าน แต่คุณก็มีเงินตรงเนี้ยสามารถที่จะเลี้ยงดูท่านได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่อยู่แล้ว แบบนี้เรียกว่าคุณประโยชน์ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเข้าใจตรงนี้นะคุณเอากระดาษเปล่าๆขึ้นมา 1 แผ่นหรือ 2 แผ่นหรือเท่าไหร่ก็ได้ คุณขีดเส้นตรงกลางนะแล้วทำเป็น T-bar แบบนี้ฝั่งหนึ่งคุณเขียนว่าคุณลักษณะ อันที่ 2 เขียนว่าคุณประโยชน์ ให้คุณ list ออกมาให้มากที่สุดว่าประโยชน์ของสินค้าเนี่ยของคุณเนี่ยคืออะไรนะให้ list ออกมา จากนั้นให้คุณเข้าใจในคุณประโยชน์ของมัน เพื่อที่ว่าอะไรครับ เพื่อคุณจะได้ทำ step ที่ 2 ก็คือการคิดบทพูดขายทำยังไงจะกระตุ้นอารมณ์ของลูกค้า ซึ่งจะตามมาในส่วนของเทคนิคที่ 2 ก็คือ คุณต้องเข้าใจว่าลูกค้านะครับซื้อสินค้าทุกประเภทเนี่ยใช้อารมณ์เป็นตัวนำเสมอครับ แล้วค่อยใช้เหตุผลมาประกอบการตัดสินใจ อย่างที่นักการตลาดทั่วโลกเนี่ยเขารู้กันหมดละว่าสมองมนุษย์เนี่ยแบ่งเป็น2ซีกถูกไหมเป็นซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวา ซีกซ้ายเป็นเรื่องของเหตุผลเป็นเรื่องของตรรกะเป็นเรื่องของตัวเลขนะในขณะที่ฝั่งขวาเนี่ยเป็นเรื่องของจินตนาการเป็นเรื่องของอารมณ์เป็นเรื่องของ emotion ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขารู้แบบนี้เนี่ยบทพูดขายของเขานะที่จะกระตุ้นอารมณ์ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นไปในแนวที่กระตุ้นสมองซีกขวายกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพวันนี้เนี่ยถามว่าถ้าคุณเดินเข้าห้างสรรพสินค้าเสร็จแล้วคุณก็ไปเจอพนักงานขายเครื่องดูดฝุ่นปรากฏว่าพนักงานขายเครื่องดูดฝุ่นนะเอาแต่พูดคุณลักษณะโอ้พี่ครับเครื่องดูดฝุ่นของเรานี่ผลิตจากวัสดุอย่างดีเนี่ยเห็นไหมดูดโอ้สบายผลิตจากนวัตกรรมเทคโนโลยีซึ่งคำถามคือลูกค้าเนี่ยอยากรู้ไหมโอเคเขาก็อยากรู้แต่สิ่งที่เขาอยากรู้คือประโยชน์ที่เขาจะได้รับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเครื่องดูดฝุ่นอันนี้เนี่ยมันสามารถทำให้เขาไม่ปวดหลังนะการดีไซน์ของมันเนี่ยมันจับพอดีเลยแล้วก็พลังในการดูดของมันเนี่ยโอ้โหมันสุดยอดมากผมเคยเห็นนะในโฆษณาทีวีเนี่ยเขาเอาลูกโบลิ่งเอาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยไปดูดลูกโบลิ่งโอ้โหลูกแรกเราก็ช็อกแล้วนะแต่ปรากฏว่าครับเขาเอาลูกโบลิ่งเนี่ยมาต่อกันยกไป 2-3 ลูกเห็นไหมครับพอทำแบบนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า dramatic demonstration ซึ่งเป็นการทำให้สินค้าของคุณเนี่ยมันดูแบบโอ้โหมันดูทรงพลังมากนะครับซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยอย่างพวกนักมายากลระดับโลกก็ใช้อย่างเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์อ่ะเฮ้ยเสกตัวเองหายวับแล้วไปเจออีกทีหนึ่งนี่อยู่บนยอดตึกหรืออะไรแบบนั้นอันเนี้ยก็วิธีการที่จะกระตุ้นอารมณ์ลูกค้าคุณต้องหาทางกระตุ้นอารมณ์ลูกค้าให้ได้ทีนี้กลับมานะครับอย่างเซลล์ขายประกันชีวิตหรือว่าตัวแทนประกันชีวิตเก่งๆเขาจะรู้เทคนิคพวกนี้ดีครับดังนั้นเนี่ยคำพูดที่เขาใช้เปิดประโยคเนี่ยนะหรือว่าในการนำเสนอการขายก็ดีในการปิดการขายก็ดีเนี่ยพวกเขาจะใช้ถ้อยคำที่กระตุ้นอารมณ์ลูกค้าทั้งสิ้นยกตัวอย่างครับเวลาเขาจะนำเสนอเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณลูกค้าครับสมมุติวันนี้เนี่ยคุณลูกค้าออมเงินหลักพันแต่สามารถสร้างกองทุนเงินสดหลักแสนให้ลูกได้ทันทีคุณลูกค้าสนใจไหมครับแบบนี้เป็นต้นนะดังนั้นคำถามก็คือว่าวันนี้เนี่ยคุณรู้แล้วหรือยังว่าประโยชน์ของสินค้าคุณคืออะไร list มันออกมาให้มากที่สุด 2 แล้วคุณรู้หรือยังว่าคำถามนำที่จะกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อสินค้าของคุณนะคืออะไรพูดง่ายๆอันนี้ก็คือบทพูดขายนั่นเองผมมีไอเดียการขายเนี่ยซึ่งผมเขียนไว้เยอะมากเลยนะในกลุ่มพี่ชื่อเจฟสอนสร้างเงินล้านจากธุรกิจประกันชีวิตนะครับใครที่อยู่ในกลุ่มคนที่ทำธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยสามารถไปตามดูได้แล้วก็ผมมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเคล็ดลับสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะสอนเรื่องเทคนิคการขายเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะเป็นการขายที่ใช้ในโลกออนไลน์เช่นเทคนิคการเขียนเนี่ยคุณจะเขียนยังไงอย่างที่สมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาที่เราเป็นนักขายนะมีโลกออนไลน์เนี่ยเวลาเราไปเจอลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีเวลาประมาณสัก10วินาทีเท่านั้นเองเพื่อที่จะดึงความสนใจลูกค้าถ้าหมด10วินาทีนี้แล้วเนี่ย เป็นนั้นว่าคุณไม่สามารถที่จะเชื่อมกับลูกค้าได้ คุณไม่สามารถ bonding กับลูกค้าได้ โอกาสที่จะปิดการขายได้ก็มีน้อย ก็เหมือนปัจจุบันนะครับ นักการตลาดหรือว่านัก content marketing เนี่ยก็มักจะต้องค้นหาวิธีว่าทำยังไงถึงจะหยุดนิ้วโป้งของลูกค้าได้เพื่อสร้างความสนใจ อย่างเช่นในปัจจุบัน เวลาที่เราเล่นเน็ตใช่ไหมเราเล่น Facebook เราเห็นโฆษณา คุณลองสังเกตสิว่าอะไรมันทำให้คุณเนี่ยหยุดนิ้วโป้งคำตอบก็คือ 1 ภาพใช่หรือไม่ ภาพจะเป็นอันดับหนึ่งจะเป็นตัวนำไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง หรือว่าเป็นภาพหน้าปกวิดีโอ อันนั้นจะทำให้คุณหยุดนิ้วโป้ง แล้วก็ให้ความสนใจกับคอนเทนต์นั้น 2 ก็คือคำพาดหัวคำพาดหัวเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่า ถ้ามันน่าสนใจคุณก็จะอ่านต่อ เห็นไหมครับ เมื่อคุณอ่านต่อเสร็จแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยแม่ไอเดียนี้มันเจ๋งมากคอนเทนต์นี้มันดีมาก อันนี้แสดงว่าคนทำคอนเทนต์เนี่ยเขาเชื่อมโยงกับคุณสำเร็จแล้วเขา bonding คุณสำเร็จ และเรื่องต่อมาถ้าเกิดว่าคุณเสพคอนเทนต์นี้จนจบเนี่ยคอนเทนต์นี้เนี่ยมัน lead to action ไหม lead to action แปลว่ามันทำให้คุณเนี่ยเกิดการกระทำบางอย่างหรือเปล่า อย่างเช่น อยากซื้อสินค้า อยากติดตามช่องเขา ดังนั้นข้อสรุปก็คือว่า content marketing ที่ดีก็คือต้องเป็นคอนเทนต์ที่สามารถให้ผู้เสพคอนเทนต์ผู้มาดูคอนเทนต์เนี่ยทำสิ่งที่คนเขียนคอนเทนต์หรือว่าคนผลิตคอนเทนต์ต้องการนั่นเองครับผมต้องยกตัวอย่างของบุคคลท่านนี้ก็คือเอลเมอร์วิลเลอร์อีกแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นปรมาจารย์ด้านการเขียน copywrite แล้วมันทรงพลังมากคุณดูนะ ถ้าเกิดว่าจากหนังสือเขาเนี่ยเขาเขียนว่า don't write telegraph ก็แปลว่าอย่าเขียนให้ส่งโทรเลข โอ้โห พอพูดแบบนี้เนี่ยเด็กรุ่นนี้นะ เด็กรุ่นใหม่นี่งงหมดเลย อะไรคือโทรเลข เพราะว่ามันเพิ่งยกเลิกไปเมื่อปี 2 ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ คือถ้าเขียนเนี่ยมันจะยาวถูกป่ะ แต่ถ้าโทรเลขเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเคาะเคาะเคาะต้องเป็นคำที่สำคัญจริงๆ เพราะว่าการส่งโทรเลขสมัยก่อนเนี่ยค่าธรรมเนียมใช่ไหมเขาคิดกันเป็นแบบประโยค ถ้าเกิดคุณประโยคเยินเยอะอะไรพวกนี้โอ้ค่าส่งมันแพงมาก ดังนั้นเขาจึงบอกว่าอย่าเขียนให้โทรเลข ก็หมายความว่า 10 คำพูดแรกสำคัญกว่าหมื่นคำถัดไปนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาจะเปิดประโยคนะถ้าเกิดเป็นโลกออฟไลน์ก็คือคำพูดของคุณจะต้องดึงตรึงลูกค้าอยู่กับคุณได้ภายใน 10 วินาทีแรก แต่ถ้าเป็นโลกออนไลน์คำพูดของคุณ หรือว่าคำที่คุณเขียนลงไปเนี่ยจะต้องหยุดนิ้วโป้งเขาให้ได้นั่นเองครับผมมีตัวอย่างหนึ่งครับ อย่างเช่น โฆษณานะของยิมหนึ่งอ่ะเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องการชกมวยไทย คุณก็รู้ใช่ไหมว่าโอ้ไอชกมวยไทยเนี่ยว่ามันมีสอนเยอะไปหมดอ่ะแต่คุณดูเดด้วยความคิดที่ลึกซึ้งเขารู้ว่าประโยชน์ของสินค้าของเขาคืออะไร เขาใช้สิ่งนี้แล้วมาเขียนแล้วมันดึงดูดใจลูกค้ามาก ก็คือเขาเขียนว่า 7 เทคนิค เตะผู้ชายให้สลบคาตีน โอ้โห คำพูดนี้เนี่ยสั้นๆ ไม่ถึง 10 พยางค์แต่คุณรู้ไหมว่ามันสามารถสร้างยอดขาย มันสามารถสร้าง brand awareness ทำให้ค่ายของเขาเนี่ยเป็นค่ายที่คนจดจำได้ แล้วในที่สุดนะครับ ก็มีคนมาเรียนเยอะแยะ แล้วก็มี word of mouth หรือว่าคนที่มาเรียนก็บอกต่อบอกต่อกันไปบอกต่อกันมา จากคำพูดเขียน copyright ง่ายๆ ไม่กี่ประโยคนั่นเอง ดังนั้นเมื่อคุณทราบแล้วว่าทบทวนนะครับมา recap กัน 1. อย่าขายคุณลักษณะให้ขายประโยชน์ 2. ลูกค้าซื้อด้วยอารมณ์เสมอแล้วค่อยเอาเหตุผลมาประกอบการตัดสินใจ เมื่อคุณเข้าใจ 2 เรื่องนี้แล้วเนี่ยคุณก็จะมองภาพรวมออก แล้วก็จะคิดหรือว่าดีไซน์บทพูดขายคำที่คุณจะเขียนขายได้นั่นเองครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณมองการตลาดแบบดิจิตอลในยุคปัจจุบันนี้อย่างชัดเจนขึ้นครับ ถ้าคุณอยากได้เนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้นะครับ ให้คุณกดไลค์ที่แฟนเพจพี่ชื่อเจฟ และกดปุ่ม See First ครับ และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ YouTube Channel พี่ชื่อเจฟ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ว่าคุณจะไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ เมื่อผมอัปโหลดคลิปขึ้นไปครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมเจฟชัยพัฒน์พี่ชื่อเจฟ